ของไบร์ทนะครับ ออกมาราวๆ5-6 เดือนแล้วนะฮะ ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง say no นะครับผม ช่วยร้องกันดัง ๆ เลยนะฮะกระหึ่มทั่วฮอนี่เลย โอเคไหม โอเคก็จัดมาเลยครับ ถือป้ายทำไมชูชูชู มามามา ฉันรู้ว่าฉันก็แค่ไกล อาจจะไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เท่าไรฉันรู้ว่าฉันก็แค่พอใช้อาจยังไม่เร้าใจ ให้เธอนั้นเดินข้างกัน รู้ไหมว่ามันมีอีกตั้งเยอะ อยากให้เธอที่เธอไม่เห็นไม่ได้สัมผัส ได้ที่นั่นรู้ไหมว่าเร็วไปนะเธอวัดจากเพียงสายตา ว่ามันดีไม่ดีฉันไรอ้าวยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะเวลาแค่นี้มาตัดสินยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly คิดว่าส่วนนี้นั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no คิดนานก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อแม้ว่าส่วนนี้หายไปหลายข้อ ฉันจะให้รอและลองคบกันจะเป็นใจ ฉันมีน้ำใจไว้ให้จนล้น จากที่กันแน่เชิญลองมาคบกันดูสักหน่อย ว่าเป็นยังไงถึงแม้ไม่ทอดคะแนนเต็มร้อยแต่คงไม่น้อยไป ไม่เธอเสียใจแล้วกันดังๆยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ เวลาแค่นี้มาตัดสินยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly คิดว่าส่วนนี้นั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no คิดนานก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อแม้ว่าส่วนนี้หายไปหลายข้อ ฉันจะให้รอและลองคบกัน น ฉันไม่ใช่ อยู่ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งตัดสิน แค่เพียงได้ยินใจบอกคราวคราวแค่เพียงเท่านั้น มันไม่ลึกซึ้งถึงเรื่องราวความเป็นจริงในหัวใจ No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfect คิดว่าสิ่งนี้นั้นมีเหลือพอก็
อย่าเพิ่ง say no คิดนานก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนขอให้ดูต่อแม้ว่าส่วนนี้หายไปหลายคน
ไม่ใช่ทางให้รอและรอของงาน โยโย่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต่อไปนะฮะ นี่ครับพี่ไอซ์นะฮะคนสุดท้ายแล้วนะครับผมแต่งตัวเพื่อเลี้ยงแมวโดยเฉพาะนะครับ มาแล้วพี่ไอซ์